เลย โอ้ เก่งจังเลยค่ะ มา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 
มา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  ตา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 อยู่
มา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 
ไหน
โอ้เก่งโอตักข้าวกินเองเก่งจังเลย นุ่นเอามาดูตัวอย่างมั่งอะน้องตักข้าวกินเองได้เนาะ อาบน้ำก็ไม่ร้อง คิดดูอะ ไอ้ดารินแปรงฟันไม่เคยร้องเลย ไอโอมาแปรงฟันร้องตั้งแต่ เล็กจนถึงบัดนี้แต่ลองคิดเลย อ่ะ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 โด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 เตงมันเอาใส่นั้นแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ no no
อ่ะน้องกินข้าวก่อนกินข้าวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนะคะกินข้าวให้เสร็จก่อนนะ
กินไม่เล่น
เออ กินข้าวให้เสร็จก่อน
มัน มันอยากเล่นมันอยากเล่นตีกับโอมาแม่
มัมมัมนะดารินมัมมัม กินข้าวให้เสร็จก่อนมัมมัมนะดาริน
นี่ซอสเลยมีซอสหวานนี่
กินข้าวเร็วมัมมัมเร็ว กินดีๆกินดีๆตักข้าวกินดีๆเอาปูดแล้วอ่ะ <laughs> น้องดารินปูดแล้ว อุ้ย <laughs> เฮ้ย ดูแล้วไอโอมานี่ อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาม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 ากินแล้วกินข้าว กินข้าวค่ะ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  ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธมัมมัมแล้วคนเก่ง กินข้าวนะอ๋อพี่เอามามั่วน้องเหรอคะ อ๋อพี่เอามามั่วน้องตอนกินข้าว ออกมาอย่าไปยุ่งน้อง มันกินข้าวอยู่อย่าไปยุ่งมัน มัมมัมแล้วค่ะ น้องดารินมัมมัมแล้วค่ะ ไม่เสียงดังไม่เสียงดังค่ะ อ๋อมั่วมั่วมั่วอย่าไปมั่วมัน มันบอกอย่าไปมั่วมันมันกินข้าวอยู่ เอามัมตะมัมตะดูหาเรื่องหาเรื่องไม่กินแล้ว เลยดู ลุกแล้วเตง